ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้เช่า เหรียญของพระ เกจิอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์สายทางภาคเหนือนะครับผม เหรียญเจ้าครูบาศรีวิชัยนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่จะสร้างใน ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ ราวๆสองพันห้าร้อยสิบสอง สิบสามนะครับ ก็เป็น เหรียญที่มีการปลุกเสกพิธีใหญ่มากอีกหนึ่งเหรียญของประเทศไทยเลยนะครับ มีเกจิร่วมปลุกเสกถึงหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับจัดสร้างที่วัดพันอ้นนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่าสำหรับรายนามผู้ร่วมปลุกเสกนะครับของครูบาอาจารย์นะครับ ในสมัยนั้นก็ขึ้นไปปลุกเสกถึงหนึ่งร้อยแปดรูปเลยนะครับก็เอาคร่าวๆนะครับก็อาทิเช่นนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อเต๋โคงทองนะครับวัดสามงามนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ แล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับผมที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ก็ลองหาข้อมูลดูได้ครับเป็นพระที่มีการจัดสร้างที่ประวัติชัดเจนนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกปีสิบสองนะครับ ปีสิบสอง ดูลักษณะของตรงนี้นะครับนี่ครับ สองห้าหนึ่งสองนะครับเดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งครับจะเป็นบล็อกปีสิบสาม ลักษณะของเหรียญก็คือเหมือนกันเลยนะครับ จัดสร้างในวาระเดียวกันนะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ สองห้าหนึ่งสามเห็นไหมครับ แต่ปลายหางของ อ่าตรงหัวเลขสามก็จะมีปลายหางเลขสองโผล่มานะครับ มันจะเป็นการแก้บล็อกนะครับผม ลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญเรียบตึงนะครับผม ตรงบ่าหูเหรียญตรงนี้ก็ จำให้แม่นๆนะครับเผื่อมีเก๊นะครับ ถ้าแบบนี้เก๊ เก๊ทำเก๊ไม่ทำแบบนี้นะครับ แต่เหมือนจะเคยเห็นผ่านๆตานะครับพี่ๆเก๊ รุ่นนี้ แต่ไม่แน่ใจว่า มีออกมาเยอะหรือยังนะครับ นี่ครับหูเหรียญจะเป็นบ่าแบบนี้ครับ ข้างๆก็จะเนื้อปิ้นแบบนี้ครับผม นี่ เห็นไหมครับบล็อกปีสิบสอง สองห้าหนึ่งสอง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับใครที่สนใจนะครับผมก็โทรมาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ครับผม เป็นเหรียญที่พิธีใหญ่อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าเก็บนะครับ ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมขอบคุณครับ